ถ้าพร้อมบอกพี่ได้เลยนะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
พร้อมนะ
โอเคนะ
มันต้องเกิดอย่างเหยื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรัดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
ทางโลกผู้ทางทาง
นำโลกสู่สันติ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ กุมุสตาสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนูรอามานิสาและตันเออค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัศมีเจแหวกก่อแก้วค่ะ Selamat datang สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริยานีสามะแพรวาค่ะ
พวกเราสามคนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนดารุสลามอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ เย้ได้เวลาไปเที่ยวน้ำตกแล้วเพื่อนๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอ้ยว่าแต่จะไปชุดนี้จริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เออแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้า เออ โอเคค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นก็ let's go ชิง ว้าว ถึงแล้วน้ำตก
น้ำตก นี่นี่นี่พวกเธอพวกเธอ ใครใครเขาก็บอกว่าน้ำตกซีโฟสวยสวยอุดมไปด้วยธรรมชาติที่แสนสวยงาม เอ๊ะ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยล่ะ
นั่นนะสิ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีกับขยะพวกนี้ดีล่ะ
ก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนยังไงล่ะคะ
ฉันมีถุงดำ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเก็บขยะกันเลยค่ะ
ไปกันเลย อ้าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าขยะพลาสติกนะคะ ต้องใช้เวลาการย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ ปี
และขยะโฟมต้องใช้เวลาในการย่อยสลายตั้ง หนึ่งพัน ปีเชียวค่ะ
หูนานเวอร์ไอ้เพื่อนๆมาดูนี่สิคะ
อะไรหรอ
นะ
ก็น้ำกลิ้งบนใบบอนไงล่ะคะ
ก็ใช่นะสิคะ แต่ต้นอ้อแค่สงสัยค่ะ ว่าทำไมน้ำถึงกลิ้งบนใบบอนได้ โดยที่ใบบอนนั้นไม่เปียก
ก่อแก้วรู้ค่ะ เกิดจากแรงตึงผิวของของเหลวยังไงล่ะคะ
แรงตึงผิวของของเหลวมันเป็นยังไงล่ะคะต้นอ้อกับแพรวานึกภาพไม่ออกเลย
ไม่เป็นไรค่ะก่อแก้วมีการทดลอง
การทดลอง
ตามมาทางนี้เลยค่ะ
ว่าแต่การทดลองของกอแก้วมีชื่อว่าอะไรล่ะคะ
Amazing Zoo อู้หูฟองมหัศจรรย์
Amazing Zoo โอ้โหฟองมหัศจรรย์ว้าวต้นอ้อตื่นเต้นอยากทดลองแล้วค่ะ
ถ้าเราทดลองกันสามคน มันก็ไม่สนุกสิคะถ้าอย่างนั้น
เราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนเท่านั้นนะคะมาเลยค่ะ มาเลยนะคะขึ้นมาเลยค่ะ เรามีของรางวัลให้นะคะ มาเลยนะคะ
อ้ามาแล้วเชิญเลยค่ะผู้กล้าเชิญทางนี้เลยค่ะ ผู้กล้าของเรามีชื่อว่าอะไรคะ ชื่อออมนะคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ อ๋อ โรงเรียนตากใบงั้นเชิญเลยค่ะ
ไปงั้นเชิญเลยค่ะ
โอเค เชิญทางนี้เลยค่ะเชิญเลยนะคะ
เชิญเลยนะคะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้านะคะ เทน้ำลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งแห้งนะคะ เทเลยค่ะ เทเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เทเทนิดค่ะ นิดนึงนะคะ ค่ะ จากนั้นนำด้ายที่จุ่มน้ำยาล้างจานนะคะ มาปาดบนปากถ้วยค่ะ ปาดเลยนะคะ ถือค่ะ ถือค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ อ้าว สุดยอด สุดยอดไปเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้กล้าที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา ขอบคุณค่ะ รับของรางวัลเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอ๊ะทำไมถึงเกิดฟองขึ้นมาล่ะคะก่อแก้ว
อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะถ้าอยากรู้
ดาสลามโอเค มีคำตอบ
นั่นก็เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่า
น้ำแข็งแห้งหรือที่เรารู้จักในชื่อว่าไดไอซ์น้ำแข็งแห้งก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บริสุทธิ์ที่ผ่านการจัดและลดอุณหภูมิภายใต้ความดันที่สูงมาก ซึ่งเป็นการผลิตที่ซับซ้อน เมื่อน้ำแข็งแห้งโดนน้ำก็จะกลายเป็นควันนั่นก็เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่า
น้ำที่เราเทลงไปนั้นมีอุณหภูมิสูงกว่าจุดระเหิดมากทำให้น้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งระเหิดอย่างรวดเร็วกลายเป็นควันนั่นเองค่ะ และคุณสมบัติของน้ำยาล้างจานก็คือ สามารถล้างจานมันๆได้อย่างสะอาดหมดจดเพราะน้ำยาล้างจานช่วยลดแรงตึงผิวนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วแพรวารู้ไหมคะว่า ลักษณะของฟองน้ำยาล้างจานเป็นอย่างไร
แพรวารู้แพรวารู้ ลักษณะของฟองน้ำยาล้างจานจะมีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆ มีความยืดหยุ่นสูงอย่างที่เราเห็นในการทดลองค่ะ เมื่อเราเอาน้ำยาล้างจานมาปาดบริเวณปากแก้ว ฟิล์มบางๆของน้ำยาล้างจานก็จะเคลือบและกักควันของน้ำแข็งแห้งไม่ให้ออกไปทางไหนได้ และฟองของน้ำยาล้างจานก็จะขยายตัวออกไปตามปริมาณของน้ำแข็งแห้งที่เพิ่มมากขึ้น จนฟองของน้ำยาล้างจานขยายตัวจนสุด และแตกออกมาในที่สุดนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เอกอแก้วค่ะ แล้วแรงตึงผิวคืออะไรคะ
แรงตึงผิวก็คือคุณสมบัติของพื้นผิวของของเหลว เป็นบางส่วนที่ทำให้เกิดพื้นผิวของของเหลว สู่พื้นผิวอื่น เช่น การรวมตัวของหยดน้ำหรือหยดประหลอดที่แกะตัวกันเป็นลูกกลมๆนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วต้นออรู้ไหมคะว่าปรากฏการณ์ความตึงผิวมีกี่ปรากฏการณ์อะไรบ้าง
ต้นออรู้ต้นออรู้มีสองปรากฏการณ์นั่นเองค่ะหนึ่งปรากฏการณ์การเกิดหยดของของเหลว เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับของของเหลวที่มีขนาดเล็ก และอยู่อย่างอิสระ เช่น เม็ดของของเหลวในบรรยากาศ เม็ดของของเหลวที่เราฉีดออกมาเป็นฝอยหรือเป็นละออง หรือเม็ดของของเหลวที่เกาะตามใบไม้ค่ะสองปรากฏการณ์ capillarity เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับของของไหลที่ไปสัมผัสกับวัตถุแล้วมีลักษณะสูงขึ้น หรือต่ำลงเนื่องมาจากแรงยึดติดและแรงเชื่อมแน่นค่ะ
ว้าวพวกเธอสองคนนี้เก่งจังเลย แต่แพรวาก็รู้มาว่านิยามของความตึงผิวมีสูตรอยู่ว่าความตึงผิวเท่ากับ F ส่วนด้วย L เมื่อ L เป็นความยาวทั้งหมดของเส้นขอบผิว ส่วน F เป็นแรงตึงผิว แรงตึงผิว F เป็นแรงที่ยึดผิวโมเลกุลบริเวณผิวผิวหน้าของของเหลวไว้ด้วยกัน ไม่ให้แยกจากกัน แรงนี้เกิดจากแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลชนิดเดียวกัน แต่ถ้าจุดจุดใดอยู่บนผิวหน้าของของเหลว ความตึงผิวจะมีลักษณะดังรูปกอ ส่วนบริเวณเส้นขอบผิว ความตึงผิวจะมีลักษณะดังรูปขอ เมื่อสังเกตจะเห็นว่าความตึงผิวจะมีทิศตั้งฉากกับเส้นขอบผิวเสมอนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
เป็นที่รู้กันมาตั้งแต่โบราณว่าใบบอนนั้นเป็นใบไม้ที่สะอาดและไม่เปียกน้ำทุกๆครั้งที่น้ำตกลงมาบนตัวของใบบอน เมื่อนักวิทยาศาสตร์ศึกษาโดยใช้กล้องสแกนอิเล็กตรอนไมโครสโคป
สแกนอิเล็กตรอนไมโครสโคป
ส่องดูพบว่าผิวหน้าของใบบอนประกอบด้วยโครงสร้างที่มีขนาดเล็กคล้ายหนามเป็นจำนวนมากมายมหาศาลซึ่งหนามพวกนี้ก็จะส่งผลให้ผิวหน้าของใบบอนมีลักษณะขรุขระเมื่อหยดน้ำตกลงมาบนตัวของใบบอนทำให้ผิวสัมผัสระหว่างน้ำกับใบบอนนั้นน้อยมาก
และจากการศึกษาปรากฏการณ์น้ำกลิ้งบนใบบอนทำให้นักวิทยาศาสตร์มีแนวคิดในการสร้างเสื้อผ้าที่กันน้ำได้ โดยอาจารย์ดรมาโนชนาคสาธาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ใช้หลักการนาโนเทคโนโลยี
นาโนเทคโนโลยี
มาเลียนแบบผิววัสดุธรรมชาติที่สามารถสะท้อนน้ำอย่างใบบอนได้นั่นเองค่ะ
แล้วความตึงผิวจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรล่ะคะ
ความตึงผิวจะมีค่ามากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ถ้าของของเหลวมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูง ความตึงผิวก็จะมีค่าสูงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
กอแก้วค่ะกอแก้วเป็นอะไรคะ
แต่ก็รู้สึกหายน้ำมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปซื้อน้ำกันเถอะค่ะ
โอ้ยน้ำไม่จ้าน้ำ
อ่ะคุณยายมาพอดีเลยค่ะ
สนใจน้ำไหมจ้าหนูยายขายแก้วละห้าสิบบาทเอง
ยายขายแต่น้ำโอเลี้ยงแล้วขายแพงด้วยค่ะกอแก้วอยากจะกินน้ำผลไม้ค่ะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แอปเปิ้ลอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแพรวาจะเสกน้ำโอเลี้ยงที่แสนธรรมดาธรรมดากลายเป็นน้ำผลไม้ที่มหัศจรรย์ที่สุดเลยค่ะ
ทำได้เหรอหนู
ทำได้สิค่ะเพราะแพรวามีการทดลอง
การทดลอง
งั้นตามมาทางนี้เลยค่ะ
แต่การทดลองของแพรวามีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ชื่อว่าน้ำผลไม้มหัศจรรย์
หูน้ำผลไม้มหัศจรรย์
ก็ได้รู้สึกตื่นเต้นอยากทำการทดลองแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวค่ะ ถ้าเราทดลองกันสามคน มันก็ไม่สนุกสิคะถ้าอย่างนั้นเราขอเชิญผู้กล้า
หนึ่งคนค่ะ เชิญเลยค่ะ
มาเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ มาเลยนะคะ
อ่ามาแล้วเชิญทางนี้เลยค่ะผู้กล้า เชิญทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ ซาเวียนะคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ ส่วนพระยาวิทยานะคะงั้นตามพี่กอแก้วเลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราจะให้ผู้กล้าเทสารวิเศษลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้เทเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะผู้กล้า เชิญเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เทแล้วนะคะ
เทแล้วนะคะ คนเลยค่ะคนเลยค่ะ
คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ
ว้า
ว้าวมหัศจรรย์จริงๆ
วมหัศจรรย์
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้กล้าของเรานะคะ ที่มาร่วมสนุกในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รับของรางวัลเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ทานน้ำพร้อมแล้วก็กึ่มก็แก้จะดื่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ในน้ำมันมีสารเคมีอยู่นะสิคะ
สารเคมีแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้
ดารุสลามโอเค
ด่า
มีคำตอบ
นั่นก็เกิดจาก
เกิดจาก
อันดับแรกเราได้เติมสารละลายไอโอดีนลงไปในน้ำแป้ง น้ำแป้งก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อเราเติมน้ำสีผสมอาหารลงไปในน้ำแป้ง น้ำแป้งก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เหมือนเดิมค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
บอกว่า
สารละลายไอโอดีนได้ทำปฏิกิริยากับน้ำแป้ง แต่เมื่อเราเติมเติมเติมอะไรล่ะ
เติมเติมอะไรล่ะคะ
เติมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตลงไป แล้วคนให้เข้ากัน สารละลายไอโอดีนซึ่งมีเลออกซิเดชันเท่ากับศูนย์จะทำปฏิกิริยากับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตจึงกลายเป็นไอโอไดด์ไอออนซึ่งมีเลออกซิเดชันเท่ากับ
ศูนย์ ลบหนึ่ง
ทำให้สารละลายที่เป็นสีน้ำตาลเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไม่มีสีปรากฏเป็นสีของสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
เราสามารถนำหลักการนี้ไปทดสอบว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่เรารับประทานมีแป้งเป็นส่วนประกอบอยู่นั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราเอาข้าวและหยดสารละลายไอโอดีนลงไปในข้าว ข้าวก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีม่วงที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
ในข้าวมีแป้งเป็นส่วนประกอบอยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ และต้นอ้อก็ยังรู้ผลงานวิจัยของคณาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อผลงานว่า
ชื่อว่า
ผลของการเสริมไอโอดีนต่อคุณภาพการสีข้าวและสมบัติกายภาพของเมล็ดข้าวค่ะ
อ๋อนี่สุดยอดไปเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ
ก็ยังรู้สึกกระหายน้ำอยู่เลยค่ะ
อ่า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 ต้นอ้อพงน้ำมาค่ะ
มาช้าไปนะคะเนี่ย
ดื่มเลยค่ะดื่มเลยค่ะดื่มเลยค่ะดื่มเลยไหมคะดื่มเลยไหมคะโยโยโยดื่มเลยค่ะอิ่มแล้วใช่ไหมล่ะคะอะไรคะโอ้ยชัดเจนเออเออกอแกค่ะต้นอ้อเหมือนค่ะโอ้ยต้นอ้ออยากพักค่ะ
ตรงนั้นมีศาลาด้วยค่ะ
อ๋องั้นไปเลยค่ะ
เปิดเลยนะคะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้ยจะเป็นลม
เมื่อวันที่ สิบ เมษายนได้เกิดเหตุสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
อย่าดมอย่าดม
เอส แอล ห้าสามเก้าได้เกิดความดันในตัวเครื่องขัดข้องทำให้ต้องลงจอดกระทันหันที่สนามบินเชียงใหม่
ไม่ใช่คลิปอย่าดมค่ะ
มีผู้โดยสารสองท่านเป็นลมขณะนี้ผู้โดยสารทุกท่านปลอดภัยแล้ว สำนักข่าวช่องวันรายงาน
อ่าข่าวมาสักครู่พูดถึงความดันนี่ค่ะต้นอ้อมีการทดลองเจ๋งๆมาให้เพื่อนๆทำด้วยนะคะ
การทดลองอะไรเหรอคะ
นี่นี่นี่ต้นอ้อกอแก้วนี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่คะ
พวกเรากำลังจะทำการทดลองเจ๋งๆอยู่ค่ะ
ฮะการทดลองเอว่าแต่การทดลองของต้นอ้อมีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าเป่าถุงพลังเทอร์โบ
หูเป่าถุงพลังเทอร์โบ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อย่าตามมาทางนี้เลยค่ะเอ๊ะเราเชิญผู้กล้ากันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะเชิญเลยค่ะ
หนึ่งคนค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เรามีของรางวัลให้ค่ะ เชิญเลยนะคะ หญิงก็ได้ชายก็ดีนะคะ
อ่า มาแล้ว
เชิญทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะมาเลยนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้กล้าของเรามีชื่อว่าอะไรคะ นาเดียนะคะ
นาเดีย
มาจากโรงเรียนอะไรคะอ่าโรงเรียนตากใบ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคนะคะผู้กล้ารับถุงเลยนะคะ นี่ของกอแก้วค่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้ากับกอแก้วนะคะ แข่งกันเป่าลมให้เต็มถุงนะคะ โดยเรามีเวลาเพียงแค่สามวิเท่านั้นนะคะ เราจะเริ่มนับแล้วนะคะผู้กล้าพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะกอแก้วพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จะเริ่มนับแล้วนะคะ แล้วก็เป่าเลยนะคะ เป่าลมใส่ถุงค่ะ เราจะเริ่มนับแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
เป่าเลยค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะนั่นก็คือกอแก้วนั่นเองนะคะผู้กล้าไม่ต้องห่วงนะคะไปเลยค่ะ
นั่นก็คือกอแก้วนั่นเองค่ะ
เรามีรางวัลปลอบใจให้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าคนเก่งของเราด้วยค่ะ โอเคค่ะ
ต้นอ้อค่ะทำไมของกอแก้วเป่าลมแค่ทีเดียวก็เป่าเต็มถุงแล้วคะ แต่ทำไมของผู้กล้าเป่ายังไงก็เป่าไม่เต็มถุงสักทีคะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะใช่อยากรู้ดารุสลามโอเค มีคำตอบ นั่นก็เกิดจาก
เกิดจาก
เมื่อเราเอาปากอยู่ห่างจากถุงสักเล็กน้อย แล้วเป่าลมเข้าไป อากาศจากปากถุงก็จะพุ่งอย่างเร็ว และถุงก็พองออก นั่นก็เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะ
การไหลของอากาศอย่างรวดเร็วจะมีความดันอากาศที่ต่ำ รวมไปถึงอากาศที่อยู่รอบๆ ซึ่งมีความดันที่สูงกว่าจึงไหลเข้าไปด้วย ทำให้อากาศที่ไหลเข้าไปในถุงก็เลยพองอย่างง่ายดาย
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้อย่างใดได้บ้างล่ะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง พัดลมไร้ใบพัด สอง การดูดของเหลวเข้าเข็มฉีดยา และ สาม การเจาะกระป๋องนมต้องเจาะสองรูค่ะ
และกอแก้วก็อยู่ก็ยังรู้มาว่าการใช้เทคโนโลยีความดันสูงเป็นวิธีการหนึ่งที่ไม่ใช้ความร้อนในการถนอมอาหาร นอกจากนั้นยังช่วยในการปรับปรุงคุณสมบัติเชิงหน้าที่ของอาหาร สิ่งที่มีความสำคัญในการใช้ความดันสูงก็คือ สามารถนำมาใช้ในการยับยั้งปฏิกิริยาของเอนไซม์ในขณะที่ยังคงรักษาคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติของอาหารไว้ได้ทำให้อาหารมีรสชาติที่ยังคงสดใหม่ รวมทั้งคงคุณค่าทางเนื้อสัมผัส อย่างไรก็ตามการใช้ความดันสูงในปัจจุบัน จะต้องออกแบบให้ทนต่อแรงดันที่สูงมาก และและจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาต่อไปค่ะ
โอ้ก่อแก้วนี่สุดยอดไปเลย วันนี้พวกเราสามคนก็มาเที่ยวน้ำตกสนุกกันใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ใช
ใช่ใช่
่
และก็สังเกตเห็นว่าขยะที่น้ำตกนี้เยอะใช่ย่อยเลย และขยะพวกนี้แหละค่ะที่จะส่งผลให้เกิด โรคต่างๆที่เกิดจากขยะ
ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม
และการสูญเสียทางเศรษฐกิจ
งั้นเรามาสัญญาด้วยกันนะคะ ว่าเราจะรักโลกไปด้วยกันด้วยการยกมือขึ้นมาค่ะ รบกวนท่านคณะกรรมการเลยนะคะ ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วทำท่าอย่างนี้ค่ะโอเคแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
โอเคเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลาท่านผู้ชมด้วยคติที่ว่า
วิทยาศาสตร์สร้างชาติให้ก้าวไกล
วิทยาศาสตร์สร้างไทยให้ก้าวหน้า
วิทยาศาสตร์สร้างความรู้ภูมิปัญญา
วิทยาศาสตร์พัฒนาคุณค่าคนสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และสำหรับวันนี้พวกเราสามคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดารุสสลาม สวัสดีค่ะ